สวัสดีค่ะทุกคน เซเนโกะเองค่ะ ไม่ได้พบกันนานเลยเนาะ ในวันนี้เซเนโกะจะมาเล่นเกม MegaSchan ให้เพื่อนๆชมกันค่ะ แล้วก็ไม่ได้เล่นอย่างเดียวนะ มีของรางวัลมาแจกด้วย ส่วนกติกานะคะจะอยู่ท้ายคลิปค่ะ แล้วก็ถึงบอกว่าจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ แต่กติกาก็จะเกี่ยวกับการเล่นเกม ดังนั้นถ้าเพื่อนๆรับชมคลิปนี้จนจบก็น่าจะดีนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปท้ายคลิปกันนะเมียวนะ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  เอาล่ะ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่า เจ้าถังคุงสวัสดีจ้า ถังคุงหมุนหมุน เผื่อใครที่ไม่รู้ว่าเกมนี้คือเกมอะไรนะคะเมียว เกมนี้ก็คือเกม MegaSchan ที่ เอส จังเป็นคนสร้างเองค่ะ แต่จะบอกว่า เอส จังสร้างเองก็ไม่ถูกทั้งหมดเพราะว่า เอส จังเป็นคนเขียนโปรแกรมค่ะ ส่วนคนวาดรูปน่ารักน่ารักก็เป็น ดับเบิลยู ซังเจ้าเก่านั่นเอง แล้วก็เกมนี้นะคะเมียว ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Rockman ทุกคนน่าจะรู้จักเกม Rockman เนาะ ใครไม่เคยเล่นเกม Rockman ไหมยกมือขึ้นเลย มีภาคไหนชอบที่สุดไหมคะเมียว จะว่าไปแล้วพอพูดถึงเกม Rockman อะ เซนิโกะก็คิดถึงเรื่องโกโก้ได้ คือมันมีภาคหนึ่งอะ มันเป็นภาคที่มีฟาโรแมนอะ แล้วภาคนั้นน่ะ มันมีฉากหนึ่งอะ ที่เดินผ่านไม่ได้ จะเป็นทางแคบๆ เซนิโกะนะก็เอ๊ะ เล่นยังไงก็เล่นไม่ผ่าน มันไปต่อไม่ได้ ก็เลยไปโวยวายที่ร้านเกมเลยล่ะเมียว ไปบอกว่า พี่คะ พี่คะ เกมมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ มันไปต่อไม่ได้ แล้วก็ได้พบความจริงว่า กดลงกระโดด มันก็จะสไลด์ผ่านได้ ฉลาดขึ้นมาทันทีเลยเมียว และนอกจากเกม Rockman นะเมียว เกมนี้ก็มี inspiration มาจากเกม เกมอะไรรู้ไหม เกม Castlevania นั่นเองค่ะเมียว สำหรับเกม Castlevania เอ๊ะ แป๊บนึงนะ โอ้ย เอ๊ะ น่ากลัวเหมือนกันนะฉากนี้ โอ้ย แย่ละ แย่แล้ว แย่แล้วเมียว พลังจะหมดแล้ว จะบอกว่าเกม castlevania ตะกี้คุยเรื่อง Rockman ใช่ไหมคะเมียว หลายๆคนก็คงรู้จักเกม Rockman แต่ว่าเกมหล่นอีกแล้ว แต่ว่าเกม castlevania ก็น่าจะรู้จักกัน แต่ว่าน่าจะไม่ค่อยได้เล่นกันหรือเปล่า น่าจะได้เล่นกันเยอะๆตอนสมัยภาค PlayStation หนึ่ง ที่ตัวเอกเป็นอากาศ แต่ว่าเอ้ยเหลืออีกหนึ่งขีด แต่ว่าภาคหลักๆที่เป็นตัวละครแซ่พวกลิกเตอร์อะไม่น่าจะเคยเล่นกันมั้งคะเมียว ภาคแรกๆอะสนุกมากเลยนะ แล้วโอ้ยแล้วคนก็เรียกว่าเกมแซ่แหละ เพราะว่าตัวเอกคือแซ่ แล้วในยุคนั้นนะคะ นอกจากเกมแซ่ก็มีเกมอะไรอีก มีเกมคุนิโอะ เอ้ยหล่นอีกแล้วอ่ะ แล้วก็เกมคุนิโอะเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเล่น แล้วก็มีนินจาไกเดน นอกจากนินจาไกเดนแล้วก็ยังมี โอ้ย ยังมีเกม ตามมาจริงๆ มีเกมที่ชื่อว่า ฟุคุดะดาบสายลมด้วยค่ะ น่าจะคุ้นๆเนาะ เพราะว่าถ้าพูดถึงเกมแซ่ในยุคนั้นน่ะ อีกเกมหนึ่งก็ต้องเป็น โอ้ยตัวใหญ่จัง อีกตัว อีกเกมหนึ่งก็ต้องเป็นฟุคุดะดาบสายลมแน่ๆ แต่เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่า มีเกมชื่อฟุกุดะดาบสายลมเนี่ย จริงๆชื่อญี่ปุ่นน่ะมันชื่อเกมมาโนะฟูมะ แล้วตัวเอกมันก็ชื่อฟูมะด้วยนะ ดังนั้นฟุคุดะมันมาจากไหนเนี่ย เอสจังสงสัยมากๆ ถ้าใครรู้ก็ฝากบอกทีนะคะเมียว สงสัยจริงๆ ฟุคุดะมันมาจากไหน โอ้ยหล่น อย่าละอย่าละโอ้ย โอ้ยกะ กะจะเล่นโชว์แบบว่าไม่ตายสักครั้งสักหน่อยเมียว โอ้ยเซ็ง จริงๆอ่ะ เซเนโกะนะ อยากทำ challenge เล่นแบบไม่ลดพลังด้วยซ้ำนะ เอ๊ะ มันจะทำได้จริงเหรอ โอ้โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ถ้าใครสามารถเล่นแบบไม่ลดพลังได้อะบอกถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อยก็ดีนะคะเมียว อยากเห็นมากๆเลยว่าทำได้จริงเหรอ โอเค ด่านต่อไปอ่ะยากแล้ว ขอสูดหายใจลึกๆหน่อยค่ะเมียว เฮ้ โอเค พร้อม เนี่ยตะกี้พูดถึงดาบสายลมใช่ไหม เมื่อก่อนอ่ะคนก็จะพูดกันว่าเกมแซ่เกมแซ่เกมฟุกุดะดาบสายลมเกมฟุกุดะดาบสายลม แต่สงสัยจริงๆนะฟุกุดะมันมาจากไหนเฮ้ย ส่วนฉากเนี้ยแรงบันดาลใจก็มาจากล็อกแมนสักภาค แต่ว่าจริงๆตรงนี้ต้องเป็นมังกรใช่ไหมที่ไล่ตามมาเมียว ฮึบ โอ้ยโอ้ยเกือบ โอ้ย นี่แน่ แย่ละ ดาดาดา ดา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 เฮ้ย ไม่ ตั้งใจเล่นก่อนดีกว่า ตรงนี้นะคะเหมียว สงสัยว่าทำโอ๊ยสงสัยว่าทำไมต้องยิงเพราะว่า ถ้าเราไม่ยิงจนบอสกลายเป็นตัวสีดำเราจะไม่ผ่านละเหมียว ก็ต้องยิงไปเรื่อยๆ หลบไปด้วย แต่เรื่อง challenge สู้แบบไม่ลดพลังไม่น่าได้เนาะ มันดูยาก ยากจัง นะเปลี่ยนสีละ แต่ว่าสีนี้ก็ยังไม่ได้นะคะเปียวเอ้ยเกือบ เฮ้ย สีแดงแล้วอีกนิดนึง แย่แล้ว แย่แล้วโอ้ยโอเค ฮ่า ตรงตะคีนะตรงตะกี้นะคะเมียวถ้าไม่ใช่สีดำประตูจะไม่เปิดค่ะ โอ้ยโอเค อันนี้ฉากคลาสสิกมากเลยนะคะเมียว เพราะว่าไม่ว่าเกมแดคูล่าภาคไหนนะก็ต้องมีบันไดขึ้นไปสู่ห้องของคาวแดคูล่า โอเค พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย แล้วก็คาวแดคูล่าก็เป็นใครไม่ได้นอกจากดับเบิลยูซังนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับเพลง เทโอสตาร์ โอ้ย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  เดี๋ยวนะจำจำไม่ได้ว่าเซตที่มันยากขนาดนี้นี่ โอเค เทโอสตาร์เอสจังชอบชอบสู้มากๆเลยนะ โอ้ย ชอบยิ่งกว่าลูน่า อ๊บ สเต็ปเทพมา นี่แน่ โอ้ย โอ้ อ้าว โถ่เอ้ย โอเค แต่ลูน่าใน monhun เวิลด์ก็สนุกนะ มันแบบ มันมีอะไรนะ เทวีสุริยาใช่ปะ แสงมันสวยมากเลยนะลูน่า โอ้ย ต้องพยายามยิงถังคุงหมุนๆให้หมดก่อนนะ ไม่งั้นมันจะขวางทาง เดี๋ยว จะจะหลบยังไง โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้ย มาทำไม ถังคุงอะเกะกะ จริงๆเนี่ย เซเนโกะเล่นคีย์บอร์ดนะเนี่ย เมื่อยมือสุดๆเลยแหละเมียว สมัยเครื่องแฟมิคอมอะ ทุกคนเล่นแบบจอยแบบไหน จอยเทอร์โบป่ะ ของเซเนโกะอะก็เป็นจอยเทอร์โบนะเมียว เพราะว่า ไม่ใช่เครื่องแท้ยังไงล่ะ ใช่ไหม ถ้าเป็นเครื่องฟามิคอมของแท้อะ มันจะไม่มีปุ่มเทอร์โบ เอ๊ะ หรือเปล่านะ ตานี้ชนะแน่ โอ๊ย ตาตะเกียวดันพูดมากไปหน่อย เอ้ย เย่ เหมือนตาแรกอะ โดนยิงรัวเกินนะ นี่ อ้าว แต่ดันไม่ใช่ฉากจบที่แท้จริง ว้า โอ้ Battle Report ค่ะเมียว ก็ไม่แย่นะ มั้ง จริงๆอ่ะเซเนโกะอ่ะซ้อมเล่นมาก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าตอนเล่นซ้อมอ่ะ เดทเขาศูนย์นะ แต่ทำไมเล่นจริงมันสามล่ะ โอ้ยกลุ้มใจ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาฟังกติกากันเลยเนาะว่าจะร่วมสนุกกันได้อย่างไรบ้าง อยากได้ของรางวัลกันแล้วนะสิ จริงๆของรางวัลน่ะ ดับเบิลยู ซังก็อยากได้นะ แต่ว่าเซเนโกะอยากกันไว้แจกให้เพื่อนๆนะ ใจดีไหมล่ะเมียว เอาละค่ะ กติกาจะเป็นยังไง มารับฟังกันได้เลยค่ะเมียว มาถึงช่วงกติกาการร่วมสนุกแล้วค่ะเมียว กติกานะคะไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆเล่นเกมให้จบ แล้วก็แปะ Battle Report ไว้ที่โพสต์กิจกรรมนะคะ ก็ Capture แล้วก็แปะรูปไว้ในโพสต์กิจกรรมได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์ด้วยนะคะเมียว ส่วนรางวัลนะคะก็จะแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้เลยค่ะ ประเภทแรกก็คือ Lucky Draw Lucky Draw นะคะจะสุ่มจากผู้ที่เล่นจบ ไม่ว่าจะเป็นระดับง่ายหรือยากก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะเมียว แล้วก็จะมาจับฉลากกันนะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภท Challenge ค่ะ ประเภทนี้นะคะจะวัดกันที่ Death Count แล้วก็จำนวนกระสุนค่ะ โดยที่จะวัดที่ Death Count ก่อน ถ้า Death Count มีจำนวนเท่ากันหลายคนก็จะนับที่จำนวนกระสุนต่อไปค่ะเมียว ส่วนเกมนะคะ สามารถสามารถดาวน์โหลดได้ฟรี ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ เอาล่ะทุกคนคะ มาเล่นเกม Mega S จังกันเถอะเมียว สู้ๆนะคะเมียว กามบัตเตเมียว กาบาลูบี้อ้อแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ นะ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 โอเนไกโอเนไกขอบคุณค่ะเมียว บ๊ายบายค่ะ